คุ้มไม่คุ้มกับ ASUS E สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ็ม รุ่นประหยัด ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอาละครับ แกะมาแล้วขอพูดถึงเรื่องของดีไซน์และสีสันก่อนครับ ตัวนี้ครับเป็นสีน้ำเงินแกมม่วงครับ หรือที่เรียกว่า Peacock Blue นั่นเอง รุ่นนี้ครับ จะมีด้วยกันอีก สอง สีครับ นั่นคือสีขาวและสีชมพูให้เลือกกัน ต่อมาครับ ปุ่ม Enter เป็นสีเหลืองสะดุดตาครับ ไม่ต้องกลัวหาไม่เจอและที่สำคัญครับ ตัวของ Touchpad ตรงนี้ครับ เป็น Number Pad ครับ สามารถที่จะมากดตัวเลขตรงนี้ได้เลย ถือว่าออกแบบมาได้โดนใจมากๆ และจุดว้าวที่วินชอบมาก ๆ ครับ ของเจ้า ASUS E สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ็ม คือนี่เลยครับ หน้าจอของเขาสามารถเปิด เปิด เปิด และเปิดได้อีกถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนียนเรียบแบบนี้เลยครับ แต่บอกหน่อยนะครับว่าใครที่ขี้เกียจนะครับ เปิดอย่างนี้แล้วอยากจะพับหยิบขึ้นมาครับ อาจต้องใช้ สอง มือในการพับหน้าจอขึ้นมา เพราะเจ้า ASUS ตัวนี้นะครับ มีน้ำหนักแค่ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมเท่านั้นเอง น้ำหนักแค่นี้แต่ให้หน้าจอมาถึง สิบสี่ นิ้วงานนี้ครับ บอกเลยว่าพกไปโรงเรียน ไปมหาลัยหรือไปทำงานง่ายมาก ๆ เลย และเนื่องจากรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นประหยัดสำหรับคอเกมที่ชอบเล่นเกมแบบว่ากราฟิกแรงๆ อาจจะไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าพูดถึงการเล่นเน็ตนะครับ ดูหนังฟังเพลงบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ครับ perfect มาก ๆ เลย และที่สำคัญครับ ASUS เขา confirm นะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เงียบที่สุดครับ ในเรื่องของการระบายความร้อนบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเปิดใช้เสียงแอร์เนี่ยยังดังกว่าเลยนะฮะ และจากที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ครับทำให้เจ้า ASUS E สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ็ม เป็นโน้ตบุ๊กที่ประหยัดที่สุด บอกเลยว่านักเรียนนักศึกษา คนทำงานคุ้มมาก ๆ ครับ ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เพื่อน ๆ ชาวโดนคิดเห็นยังไงครับ คุ้มไม่คุ้มมาบอกกันหน่อยครับ และคราวหน้าวีจะมา unbox อะไรนั้น ติดตามได้ที่เพจดอนเลยครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้า ไปแล้วครับ